ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาชมนะครับ เหรียญพ่อพระครูคลิ้งนะครับ หรือพ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทองนะครับ จะมีจุดวิธีการดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะครับในปี 2513 นะครับ ดูพื้นเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะตึงนะครับ จุดแรกนะครับจะมีเส้นแตกนะครับ บริเวณวอแหวนนะครับ เราจะมีนะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ บริเวณวอแหวนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นแตกบริเวณวอแหวน โอเคนะครับ 1 จุด จากนั้นนะครับ ตรงใต้พอพานนะครับ ก็จะมีเนื้อเกินอยู่นะครับ บริเวณใต้พอพานนะครับ จุดสังเกตหนึ่งนะครับ ก็คือระหว่างช่วงแขนกับเข่านะครับ ช่วงแขนกับเข่าเนี่ยจะมีช่องว่างอยู่นะครับ ก็อุเหลี่ยมนะครับนะ อุเหลี่ยมนะครับ ลองมาดูนะครับ อุเหลี่ยมเนี่ยตรงอุณาโลมนะครับ หัวของอุณาโลมเนี่ยนะครับ จะมีช่องว่างอยู่นะครับ เป็นเหลี่ยมๆ เราเลยเรียกว่าอุเหลี่ยมนะครับ จุดที่2นะครับ ก็จะมีเส้นวิ่งนะครับ เส้นวิ่งบริเวณนี้นะครับ ทีนี้เราลองพลิกดูนะครับ ทั่วเหรียญนะครับ ทั่วเหรียญเนี่ยจะมีเส้นวิ่งนะครับ เฉียงเฉียงนะครับ เฉียงเฉียงแบบนี้แท้แท้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีขอบปลิ้นนะครับ ขอบปลิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ มาดูลักษณะของหูเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะปลิ้นนะครับ ปลิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ตรงลักษณะของหูเหรียญนะครับ อันนี้ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัดฉีกครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทรายครึ่งหนึ่ง